หากท่านอยากทราบ นิสัยใจคอ ตัวตน จิตใจ ความต้องการ และความรู้สึกนึกคิดของตัวเองว่าเป็นอย่างไร และส่งผลจากตัวท่านแบบไหนบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าภพตนุลัคน์นะคะ เป็นจุดที่บ่งบอกนิสัยใจคอแต่ละท่านนะคะ บ่งบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อเจ้าชะตานั้นนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นเหตุการณ์สิ่งของบุคคลและหมวดของสถานที่ค่ะ จุดกำเนิดของดาวตนุลัคน์แต่ละราศีจะมีดาวที่เรียกว่าดาวเกษตร เพราะฉะนั้นดาวเกษตรในแต่ละราศีคือจุดที่เรียกว่าตนุลัคน์ เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละราศีจะมีดาวตนุลัคน์ดาวโชคลาภดาววาสนาคือดาวใดกันบ้างค่ะ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระอังคารค่ะ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระศุกร์ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระพุธ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระจันทร์ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระอาทิตย์ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระพุธ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุล ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระศุกร์ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระอังคาร ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระพฤหัส ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดาวตนุลัคน์ของท่านก็คือดาวพระเสาร์ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม บางตำราก็บอกว่าจะเป็นดาวพระราหูหรือดาวพระเสาร์นะคะ เพราะองศาอาจจะมีการแบ่งกันไปตามความเบี่ยงขององศาดาว แต่ในที่นี้เราจะให้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม มีดาวตนุลัคน์คือดาวราหูค่ะ และท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีน ดาวตนุลัคน์ดาวโชคลาภวาสนาของท่านก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าในแต่ละราศีช่องที่แบ่ง สามสิบ องศานี้จะมีเรื่องราวซึ่งเรียกว่าเจ้าบ้านคือเกษตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ดาวที่บ่งบอกถึงความเป็นเกษตรของเจ้าบ้านนั้น จะบอกเรื่องราวว่าเจ้าชะตาจะไปพบเจอกับเรื่องใดนะคะ เพราะฉะนั้นดาวตนุลัคของแต่ละท่าน บางท่านอาจจะไม่ได้สถิตเป็นเกษตร บางท่านอาจจะไปสถิตในภพเรือนอื่นๆ มีดาวใดส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ และในที่นี้เราจะพูดถึงตำแหน่งดาวแค่ดวงเดียวคือดาวตนุลัคของท่านนะคะ ไม่พูดถึงดาวดวงอื่นที่มีผลกระทบต่อดวงชะตาท่านออกไปนะคะ เพื่อการเรียนรู้จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ท่านจะได้ทราบว่าเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตในภพเรือนต่างๆ จะส่งผลอย่างไรต่อเจ้าชะตานั้น ในคลิปนี้นะคะจะพูดถึงดาวตนุลัคแบบผสมภพเรือนนะคะ เมื่อรู้ดวงชะตาของท่านว่าท่านเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีใด และท่านรู้ดาวเกษตร ดาวตัวตนของท่าน ก็จะสามารถนำดาวนั้นมาผสมกับภพเรือนที่ตัวตนของท่านไปสถิตอยู่ค่ะ ส่วนความหมายของดาว เราก็จะอ่านตามนิสัยของดาว และตัวที่มาบ่งบอกว่ามีผลอย่างไรต่อเจ้าชะตานั้นค่ะ เรามาดูตำแหน่งแรกกันนะคะ ตำแหน่งที่เรียกว่าตนุลัคเป็นเกษตรนะคะ ก็คือตนุลัคสถิตอยู่ในตนุภพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงตามดาวเจ้าเรือนนะคะ มั่นคงมีอิสระทางด้านความคิด สามารถชนะศัตรูได้ และเป็นคนที่ชอบในการพึ่งพาตนเอง และจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ดีค่ะ และไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร พึ่งพาคนอื่นได้ยากเช่นกันนะคะ และเจ้าชะตานั้นสามารถสร้างหลักปักฐาน สร้างหลักทรัพย์ มีอำนาจในการปกครองค่ะ ดวงชะตานับว่าอยู่ในจุดที่มีวาสนาดีเลยล่ะค่ะ สำหรับดาวตนุลัคที่เป็นเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเกษตรในเรือนใดก็อ่านตามความหมายภพเรือนและนิสัยของดาวดวงนั้นค่ะ ส่วนดาวตนุลัคเมื่อมาสถิตในภพกดุมภะหรือภพที่เรียกว่าการเงินนะคะ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวความยากจน คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ถ้าไม่ใช่พระเคราะห์เสื่อมนะคะ เรียกได้ว่าดาวพระเคราะห์ไม่ได้เดินพักเดินมนนะคะ หรือเสวยนวางขาดคุณภาพ จะมีความคล่องแคล่วในการหาเงินสูงมากค่ะแต่หากมีดาวพระเคราะห์เสื่อมสถิตอยู่นะคะ เจ้าชะตานั้นอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่เงินค่อนข้างมากค่ะ และเจ้าชะตามักจะผูกพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เช่นอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ค่ะ ดาวตนุลัคที่สถิตในภพสหัชชะ เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มีเพื่อนฝูงมาก มีการติดต่อธุรกิจ ติดต่อญาติมิตรสหายอยู่เสมอค่ะ เจ้าชะตานั้นชอบการสื่อสาร ชอบการออกไปสู่สมาคมสังคมข้างนอกนะคะ เรียกได้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อนะคะหรือจะเป็นประเภทนักประชาสัมพันธ์ก็สามารถทำได้ดีค่ะ เมื่อดาวตนุลัคสถิตในภพเรือนสหัชชะ เจ้าชะตาจะมีความเอาใจใส่ต่อสิ่งรอบข้างเช่นกันค่ะ แต่หากมีดาวพระเคราะห์มาเบียนนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตานั้นอาจจะมีเรื่องของเพื่อนกินซะเยอะนะคะ เพื่อนตายหาได้ยากแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องญาติมิตรมาเบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนใจให้แก่ตัวเจ้าชะตาเองค่ะ คนในสังคมจะมีเรื่องของการหักหลังเกิดขึ้นได้ หากจุดพระเคราะห์ที่กำเนิดเป็นจุดที่เสื่อมนะคะ ดาวตนุลัคมาสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุ ทางด้านดีนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักบ้านเรือนรักครอบครัว และมีอาชีพตามบรรพบุรุษก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่น เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์สูง และเจตนารมณ์ที่สูงส่ง และเป็นผู้ที่ต้องแบกรับภาระครอบครัวเช่นกันค่ะ อาจจะหมายถึงดูแลทุกคนในครอบครัวแบบนี้นะคะสามารถสร้างหลักปักฐานได้นะคะ มีบ้าน มีรถยนต์ มีที่ดิน หรืออาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการจัดสรร ธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เจ้าชะตานั้นจะมีจิตใจที่มั่นคงเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้อื่นได้ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลทั่วไปพ่อแม่ให้คุณประโยชน์มีผลสำเร็จในชีวิตนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะมีมรดก หากเกิดมาจุดกำเนิดไม่ได้มีมรดกติดตัว ก็จะสามารถสร้างทรัพย์สินได้ด้วยตัวเอง และเจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักพวกพ้องรักพี่น้องรักวงตระกูลเผ่าพันธุ์อย่างมากค่ะแต่หากมีจุดพระเคราะห์ที่เสื่อมนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะมีความอึดอัดในการครองชีพ จะต้องแบกภาระครอบครัวไว้ มีความตั้งใจที่จะสร้างหลักปักฐานให้ครอบครัว จึงบังเกิดความเครียดและความกดดันขึ้นมาค่ะ ทำให้เกิดโรคภัยตามมาได้และต้องรักษากันยาวนานแบบนี้ค่ะ หากดาวตนุลัคของท่านมาสถิตในภพเรือนปุตตะนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งมีนิสัยเหมือนเด็ก ชอบสนุกสนาน ชอบการละเล่น และเป็นคนที่ชอบมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ และบางตำรายังบอกอีกว่าท่านจะหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ นิสัยอ่อนโยนว่านอนสอนง่าย ไม่เอาแต่ใจตัวเอง และมีความเคารพผู้อาวุโสกว่าเสมอ มักเป็นคนที่มีธุรกิจทางด้านการบันเทิง ความทันสมัย หรือชอบเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ถ้าดาวพระเคราะห์เสื่อมมักจะทำอะไรเสี่ยงๆได้ เรียกว่าทำอะไรแบบเด็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะทนมีความอดทนน้อย และเอาแต่ใจตัวเองมากค่ะ หากจุดกำเนิดเป็นจุดที่มีดาวพระเคราะห์เสื่อมมาเบียนค่ะ หากดาวตนุลัคของท่านมาสถิตอยู่ในภพเรือนอรินะคะ จะทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนไม่เกรงกลัวศัตรู และชอบหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวอยู่เสมอค่ะ อยู่ไม่ค่อยเป็นสุขนะคะ เรียกได้ว่าชอบหาเรื่องลำบากใส่ตัวเองและเป็นคนที่ชอบอาสา แต่จะมีลักษณะของความเป็นผู้นำ ตนุลัคมาสถิตในภพอริเรียกได้ว่าสามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ค่ะ เจ้าชะตานั้นจะชอบกับการลงทุน การเป็นนักการเมือง นักกีฬา นักมวย ทหาร ตำรวจ เป็นช่างฝีมือต่างๆ จะเป็นได้อย่างดีนะคะ เพราะงานในโหมดที่กล่าวมาคืองานในกลุ่มของอรินะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาล ทนายความ ท่านจะมีโชคลาภจากสัตว์เลี้ยง บริวาร เรียกได้ว่าเป็นนักต่อสู้ดิ้นรนและแก้ไขปัญหาได้อย่างเก่งกาจเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตในภพเรือนปัตตนิ เรียกได้ว่าดาวตนุลัคอยู่ในตำแหน่งปรเกษตรหรือที่เรียกว่าประเกษตรนะคะ ท่านจะเป็นคนที่เห็นประโยชน์ผู้อื่นเป็นสำคัญและพร้อมเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมเสมอนะคะ และเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่รักความยุติธรรม มักเอาใจใส่เพศตรงข้ามเป็นพิเศษค่ะทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา มีหุ้นส่วนคู่สัญญาที่คอยช่วยเหลือกันดี มีความเป็นตัวของตัวเองน้อยนะคะ เรียกได้ว่าปรเกษตรหรือประเกษตรนั้นเป็นตำแหน่งที่ไม่สม่ำเสมอ อาจจะสามารถแสดงความเป็นตัวตนได้บ้าง ไม่ได้บ้าง และสิ่งที่เข้ามาอย่างไม่สม่ำเสมอค่ะ และเจ้าชะตานั้นมักจะอุทิศตนและเวลาให้กับผู้อื่นโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะ และยังรวมถึงหุ้นส่วนและคู่สัญญาอีกด้วยเช่นกันค่ะ และเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตในตำแหน่งนี้ บางท่านอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าขวนขวายหาคู่เลยล่ะค่ะ และเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตอยู่ในภพมรณะนะคะ ตัวเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ มักเสี่ยงกับการเจ็บป่วยเสมอ เกิดที่หนึ่งมักจะไปได้ดีอีกที่หนึ่งนะคะ และหากดวงชะตาของท่านใดที่ได้บวช บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงเด่นดังไปเลยก็ได้ค่ะ เรียกว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ใจดีไม่เห็นแก่เรื่องของผลประโยชน์นะคะ และเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตในภพเรือนมรณะ เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัว มีนิสัยที่ไม่ร่าเริง ซึมหรือขรึมแบบนี้ค่ะ เรียกว่าตลกไม่เป็นนะคะ แต่จะได้ผลดีจากคนตายค่ะ มีมรดก มีเรื่องของการศึกษาศาสตร์เร้นลับโหราศาสตร์ มีความผิดหวังจากเรื่องของสิ่งต่างๆเสมอนะคะ และเจ้าชะตามีความดื้อรั้น มีการโยกย้ายที่อยู่บ่อย ชีวิตเหมือนคนไร้ญาติ และบางท่านมีโรคประจำตัวหรืออาจจะมีเรื่องของหนี้สินนะคะ หากดวงชะตาใดดาวตนุลัคของท่านมาสถิตอยู่ในภพมรณะ มักจะไปได้ดีจากแดนไกลนะคะ หลายๆท่านจะไปได้ดิบได้ดีในต่างแดนต่างประเทศเลยค่ะ และเมื่อดาวตนุลัคมาสถิตอยู่ในภพสุภะนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่วางตัวเป็นผู้ใหญ่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง เป็นคนที่คิดถึงอนาคตความสำเร็จ และมักจะขวนขวายหาความสำเร็จเสมอนะคะ และเป็นที่พึ่งให้กับคนทั่วไป รักความยุติธรรม มีจิตใจประเสริฐ ท่านยึดมั่นในศาสนา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเจ้าชะตานั้นมักจะมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศ มีชื่อเสียง มีความซื่อสัตย์ ซื่อตรง ยุติธรรม มีศีลธรรม และจะมีเรื่องของการได้ศึกษาในระดับสูงนะคะ หรือการได้ไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกลในต่างประเทศแบบนี้ค่ะ และหากมีการเบียนของดาวพระเคราะห์เสื่อมนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนชอบสร้างวิมานในอากาศ คิดอะไรเกินจริงช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อหวังผลตอบแทนค่ะ ไม่มีความยุติธรรมหรืออาจจะงมงายในเรื่องต่างๆได้ง่ายค่ะ และหากดาวตนุลัคมาสถิตอยู่ในภพกัมมะ เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่เอาการเอางานวุ่นอยู่กับเรื่องงานเรื่องของธุรกิจ จดจ่อในเรื่องของการทำมาหากิน ขยันคิดขยันทำนะคะ มีงานเป็นชีวิตจิตใจ บางท่านก็ถึงขนาดกับแต่งกับงานแบบนี้เลยนะคะ มักมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเภทปิดทองหลังพระนะคะ และจะเป็นคนที่หากินเก่ง หางานเก่ง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในเรื่องของการงาน และสามารถสร้างอำนาจวาสนากับตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนด้านเสียหากมีดาวพระเคราะห์เสื่อมเข้ามาเบียนนะคะ มักจะเป็นคนที่เคร่งครัดเข้มงวดกับงานจนเกินไป จนทำให้เกิดความเครียดในเรื่องของการงานได้ หรือเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ตึงเกินไป หรืออาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องที่เสียหายเกี่ยวกับธุรกิจการงานเกิดขึ้นได้ค่ะ บริวารอาจจะมีเรื่องของการหักหลังได้นะคะ บั่นทอนความก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้ในขณะที่มีดาวพระเคราะห์ถึงกันหรือมาเบียนถึงกันค่ะ ส่วนดาวตนุลัคที่มาสถิตอยู่ในภพลาภะหรือภพที่เรียกว่าลาภผลนั่นเองนะคะ เจ้าชะตานั้นจะคิดแต่เรื่องของลาภผลผลประโยชน์ค่ะ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองและมักจะมีโชคดีเสมอนะคะ ทำอะไรมักจะทำได้สำเร็จเสมอ เจ้าชะตานั้นจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ และมักจะเป็นที่พึ่งพาของพ่อแม่พี่น้อง เจ้าชะตาจะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องจากคนในสังคมนะคะ และมีความน่าเชื่อถือค่ะ และหากดาวตนุลัคมาสถิตอยู่ในภพลาภะนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมากนะคะ และได้รับความนิยมอยู่เสมอค่ะ แต่หากเป็นด้านเสียนะคะ ถ้ามีดาวพระเคราะห์เสื่อมมาเบียน เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่โลภมากเลยล่ะค่ะ และอยากได้ของผู้อื่น หรือบางท่านถึงขนาดกับไม่รู้จักพอ มีเท่าไหร่ก็ยังอยากจะเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ มาดูตำแหน่งดาวตนุลัคที่มาสถิตอยู่ในภพวินาศนะคะ เมื่อดาวตนุลัคของเจ้าชะตามาสถิตในภพนี้ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะ ทำตัวลึกลับซับซ้อน แต่เป็นคนจะไม่ค่อยเรื่องมากนะคะ และมีเทวดาคุ้มครองเสมอค่ะ เป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยสนใจจากโลกภายนอกสักเท่าไหร่ค่ะ และมักมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นค่ะ มักมีลางสังหรณ์แจ้งให้ทราบอยู่ล่วงหน้าเสมอ หลายๆท่านชอบศึกษาศาสตร์เร้นลับ โหราศาสตร์หมอดูชอบของโบราณ เป็นผู้ที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังนะคะ ไม่เปิดเผยหลบตัวซ่อนตัวอยู่เงียบๆแบบนี้ค่ะและเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่กลัวความล้มเหลว กลัวความผิดหวังเสมอค่ะ กลัวจะไม่มีกินและมีความลับในใจ มักจะมีจุดจบที่การรักสันโดษ การมีความรู้สึกหวาดระแวงในทุกเรื่องของชีวิตนะคะ และหากมีดาวสัมพันธ์ดีนะคะ เจ้าชะตาอาจจะได้ไปเติบโตในต่างถิ่นแดนไกล จะมีเรื่องของระบบงานออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะเก่งในศาสตร์เฉพาะทาง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาวิจัยค้นคว้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ให้ท่านดูตำแหน่งดาวว่าดีหรือเสียหรือไม่นะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์หรือดาวสุภเคราะห์และดูตำแหน่งคู่ดาวว่ามีสัมพันธ์ดีหรือสัมพันธ์ร้ายถึงกัน ดูตำแหน่งกาลีในทักษานะคะ หรือถ้าได้ตำแหน่งเสียจะส่งผลอย่างไร และดาวรอยส่งผลอย่างไรกับเจ้าเรือนชะตาค่ะ ดาวตัวตนดาวโชคลาภดาววาสนานั้น เป็นตัวที่กำหนดจิตใจของเจ้าชะตาให้รู้สึกเช่นนั้น ท่านจะมีความผูกพันกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของลักษณะนิสัยหากมีสิ่งไม่ดี ถ้าท่านรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีให้ปรับเปลี่ยนจากตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ ในเรื่องหลักของโหราศาสตร์ไทยเมื่อท่านเข้าใจว่าตัวท่านเองจะผูกพันกับอะไร และมีเสียอย่างไรนะคะ เช่น สมมุติว่าท่านมีดาวที่มาเบียนในเรือนของการงาน ดาวตนุลัคน์ไปสถิตอยู่ในภพเรือนการงานนะคะ และมีเรื่องของดาวที่สามารถทำให้ท่านเกิดความเครียดหมกมุ่นนะคะ ส่งผลร้ายกับเจ้าชะตาเมื่อตัวท่านเองทราบแบบนี้แล้ว ขอให้ท่านแบ่งแยกในชีวิตให้ดีในเรื่องของการงานให้ดี เพื่อที่จะตั้งรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น หากดาวบอกว่าท่านจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการหมกมุ่นกับงาน จนทำให้กระทบเรือนอื่นๆ ก็ขอให้ท่านใช้สติปัญญาในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในเรื่องของการงานค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ เราจะมาอัปเดตและสอนเกี่ยวกับเรื่องของการผสมภพเรือนให้ฟังกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามกันไว้ค่ะ เราจะมาบอกสาระดีๆและทริคพิเศษให้กับท่านค่ะ ช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ search YouTube แล้วพิมพ์เข้าไป อย่าลืมกด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ